คือถ้ามึงได้ลองอ่ะมึงจะบอกว่า ว้าว สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเจนุชมหาชัยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือมานั่งแพ็คเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผานั่นเองนะคะ ใครที่ไม่เคยทาน เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผานะคะ อันนี้เขาเรียกแบบเผานะคะ ที่แบบมีเปลือกติดๆแบบเนี้ย นะคะ แบบเผามันอร่อยกว่าเว้ย คือถ้ามึงได้ลองอ่ะมึงจะบอกว่า ว้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าแบบเผามันอร่อยกว่าเยอะมาก อันนี้นุชสั่งมาเพื่อจะแพ็คเป็นถุงเล็กๆ ให้กับลูกค้าที่มานั่งเวลาทำผมนั่นเองนะคะ เวลามานั่งร้านเสริมสวยนั่นเอง นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแพ็คใส่ถุงกันเลยนะจ๊ะ โอเค let's go ไป นะคะ หรือ300กว่าฉันก็จำไม่ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวนุชไปดูในตะกร้าให้ทีหนึ่งว่า นุชสั่งมาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่านุชจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายิ่งเราซื้อตอนที่เขาไลฟ์สดนะเธอมันยิ่งถูกเว้ย เฮ้ยใส่อีกถุงหนึ่งได้ปะ พูนมันก็จะดูน่ากินนะเนาะ อันนี้คือถุงนี้คือ แอบชิมนะคะแอบชิม ล่วง มาประมาณนี้นะคะมันกรอบแบบไหน มันกรอบแบบนี้นี่ มันร่อนเลยค่ะ เนี่ยคือมันร่อนเลยเว้ย เห็นปะ มันร่อนเลยมันบี้ง่ายมากคือจะกินทั้งเปลือกก็ได้แต่แนะนำว่า ให้ร่อนเปลือกออกก่อนนะคะแล้วก็กินข้างในมัน โอเค เดี๋ยวเรามานั่งแพ็คใส่ถุงกัน มาค่ะเดี๋ยวเราทำการแพ็คใส่ถุงกันเลยดีกว่านะคะอันนี้เราก็ เดี๋ยวต้องชั่งด้วยนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ มันล้นน่ะฉันจะตักได้ไหมอ่ะ ต้องค่อยๆตัก คือถ้าใครอยากจะมีรายได้เสริมนะคะ นั่นแหละ แล้วทำกิจการที่บ้านอะไรเงี้ยที่แบบว่าลูกค้าต้องนั่งทำเวลานานๆนะคะหาอะไรมาวางในร้านนะคะ เดี๋ยวพอเขานั่งทำไปนานเขาเห็นเขาก็อยากกินเองค่ะเขาก็จะหยิบกินนะคะประมาณนั้นเราก็ได้คิดตังไว้นะคะประมาณนั้น นั่งนานๆก็แบบมีอะไรให้เขาขบเคี้ยวนิดนึงนะคะ มันก็จะเพลินๆไปเราก็จะได้เงินจากการขายของตรงนี้ด้วยนะคะ เรียกว่ารายได้เสริมทางอ้อมๆไม่อ้อมเปล่าวะตรงๆเลยกูวางไว้ให้มึงกินนี่แหละ มึงอยากกินมึงก็กินแล้วก็มึงก็จ่ายตังค์แค่นั้นก็คือจบนะคะวันนั้น โอเค ฉันก็กำลังงง อันนี้นะคะนุชก็จะใส่เป็นถุง200กรัมนะคะที่จริงอ่ะเขาจะขายกันประมาณ120 115 บาทประมาณนี้นะคะถ้าเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาแบบ ขนาดเม็ดจัมโบ้อ่ะเขาจะขายที่120 บาท200กรัมมา120 บาทประมาณนี้นะคะแต่เดี๋ยวนุชจะขายประมาณ105 บาทนะคะในหมู่บ้านนุชขายให้กับลูกค้าที่มาทำผมนะคะนุชก็จะขาย105 บาทนะคะ เราจะไม่ได้แบบ อะไรเยอะ นะคะ เม็ดมะม่วงแบบเผาอ่ะถ้าเป็นไซส์จัมโบ้อ่ะเธอมันจะราคาแพงกว่าแล้วคือมันจะกินแล้วมันจะรู้สึกแบบอร่อยอ่ะคือมันเต็มเม็ดไงมันเต็มเม็ดเต็มปากเต็มคำเธอแล้วเวลากินมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งเม็ดใหญ่ว่ะเฮ้ยแบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะอร่อยกว่าเว้ยถ้าเลือกได้นะแนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบว่าขนาดจัมโบ้นะคะขนาดจัมโบ้มันจะ กินแล้วมันจะว้าวกว่า เต็มปากเต็มคำ นะคะ แล้วมันก็จะดูแบบเฮ้ยราคามันก็ไม่ได้แพงมากอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าเขาอบมาแบบว่าใหม่ๆเลยนะเธอแล้วกรอบๆมันจะร่อนง่ายมากนะคะ แต่ถ้า มันร่อนยากนะคะก็แนะนำว่าให้ใส่หม้อลมร้อนนะคะแล้วก็อบใหม่ทีนึงนะคะ ให้มันกรอบนะคะแล้วมันก็จะร่อนง่ายนั่นเอง อันนี้เม็ดจะไม่ฝ่อนะคะ เกินเหรอ เกินแล้วเหรอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซีนอีกทีนึงนะคะ ลืมใส่กันชื้น ลืมเลยค่ะที่สำคัญนะคะถ้าเราแพ็คของพวกเนี้ยเราต้องใส่ตัวกันชื้นด้วยนะคะอันนี้ น่าจะขนาด5กรัมใช่ขนาด5กรัมนะคะนี่รถสั่งมา30อันนะคะ30แพ็คนะคะขนาด5กรัมนะคะมันจะมีแบบเป็นถุงกระดาษกับเป็นพลาสติกนะคะ ก็เลือกเอานะคะลืมเนี่ย เราใช้ขนาด5กรัมก็พอนะคะเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะซีนอีกทีหนึ่งนะคะ ลืมเลยนะเนี่ย ถุงซิปล็อกมันดีอย่างหนึ่งเธอเพราะอะไร เพราะเวลาลูกค้ากินแบบว่าไม่หมดนะคะ ก็ยังเก็บไว้ได้นะคะ ใส่ไปเลย โอเค เราจะไม่โกงลูกค้านะคะ เราใส่ตัวกันชื้นไปก่อนนะคะ เราก็ต้องชั่งนะคะ ร่วง เดี๋ยวนุชดูให้ทีนึงนะว่า500 กรัมกับ1 กิโลมันราคาเท่าไหร่ เพราะว่านุชจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่นุชจำได้ว่ามันไม่ถึง400มันไม่ถึง400แล้วก็ส่งฟรีด้วย นุชจะเปรียบเทียบหลายๆร้านนะว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเม็ดจัมโบ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางร้านก็จะแบบ เป็นเม็ดขนาดปกติแต่เอามาขายในราคาที่สูงก็มีนะคะ แล้วเราก็จะเน้นแบบอ่านคอมเมนต์เยอะๆนะคะว่า เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ละเจ้านะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องซีล งั้นเดี๋ยวนุชขอทำการแพ็คก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะจ๊ะ อ่ะ ถุงนี้นะคะ เราก็จะเก็บเอาไว้กินเองนะคะ อันนี้มันก็คือไม่ถึง200กรัมนะคะ เพราะว่าเราจกไปกินค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นอุ้ยแม่ร่วง อันนี้มันก็จะเป็นเปลือกของมันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ มา ใครที่อยากจะหารายได้เสริมนะคะแล้วก็ทำงานที่แบบว่าเนาะนานๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวง่ายนุชจะติดตะกร้าไว้ให้นะคะสำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผานะคะแล้วก็ถุงซิปล็อกแบบเขานะคะอันนี้สำหรับใครที่แบบว่า มีที่แขวนก็คือแขวนได้นะคะมันก็จะมีรูให้แล้วนะคะถ้าใครแบบวางแค่ที่เชลฟ์ที่ชั้นเฉยๆก็ไม่ต้องเอาแบบรูก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซีลอีกทีนึงคือถ้ามีรูปุ๊บอะเวลาซีลมันไม่ค่อย work เว้ยบอกเลยว่ามันไม่ค่อย work นะคะ นั่นแหละแนะนำว่า ไม่มีรูจะดีที่สุดนะคะแล้วเราต้องซีลอีกนะคะเพราะถ้าซีลไม่ดีลมเข้าได้ตรงเนี้ย มันก็จะมีลมเข้าได้ต่อให้มันมีที่ ซี ไอเนี่ย แป๊กๆอย่างนี้ก็ตามนะคะ แบบไม่มีรูดีกว่านะคะถ้าเลือกได้นะคะเลือกแบบไม่มีรูนะคะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชื้นนะคะ5กรัมนะคะอันนี้ขนาด5กรัมแล้วก็นุชมีขนาด อีกอันนึงด้วยที่อันใหญ่ๆ10กรัมมั้งแป๊บนึง อ๋อขอโทษทีค่ะอันนี้น่าจะเป็นขนาด1กรัม1กรัมหรือ3กรัมนุชจำไม่ได้อันนี้มันเป็นถุงของอันนี้นะคะ อันนี้คือขนาด5กรัมนะคะนี่คือขนาด5กรัมขอโทษด้วยนะนุชดูแต่ข้างหน้านะคะว่า5กรัมนะคะมันเป็นถุงที่นุชเอามาใส่เฉยๆนะคะ อันนี้คือขนาด5กรัมนะคะจะเป็นพลาสติกกับกระดาษนะคะก็เลือกเอานะคะกระดาษอันนี้นุชจะใส่ในตัวกากหมู3ชั้นทอดกรอบเวลาส่งให้ลูกค้านะคะส่วนอันเนี้ยก็จะใส่ของกินบางอย่างนะคะนี่คือ5กรัมสำหรับใครที่แบบแพ็คของแล้วของจำนวนที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยก็ใส่ ตัวกันชื้นที่แบบเป็นซองใหญ่นะคะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะอันนี้คือขนาด5กรัมนะขอโทษทีนะนุชพูดผิดอันนี้นุชไม่แน่ใจว่า1กรัมหรือว่า3กรัมหรือ2กรัมนะคะ เดี๋ยวไงก็ไปเลือกดูนะ น่าจะ1กรัมมั้งเธอฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็จำไม่ได้ว่าฉันสั่งอะไรมาบ้างเพราะว่าฉันสั่งมานานแล้วเพราะว่าเราต้องสั่งมาตุนไว้เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นเล็กๆนะคะถ้า ประมาณ200กรัมแบบเนี้ยใช้แบบซองเล็กๆก็พอนะคะเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะสำหรับตัวกันชื้นนะคะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ตัวถุงเขานะคะถุงทองนะคะเนี่ยมันจะเป็นถุงแบบนี้นะคะ ข้างหน้าข้างหลังข้างหลังจะเป็นสีทองข้างหน้าจะเป็นแบบใสๆนะคะถ้าเราต้องการโชว์สินค้านะคะก็เลือกเป็นแบบใสเฉพาะข้างหน้าก็ได้นะคะมันจะมีทั้งสีเงินและสีทองนะคะหรือใครที่ชอบแบบใสๆก็สั่งเป็นแบบพลาสติกใสๆเลยก็ได้นะคะเป็นการโชว์สินค้าแบบ เต็มเลยนะคะแต่เป็นสีทองมันก็จะดูแบบว้าวๆหน่อยดูแบบสวยหน่อยอะไรอย่างนี้สีเงินก็ได้สีเงินก็สวยนะเธอนั่นแหละประมาณนี้ก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผานะคะ วันนี้นุชก็ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแพ็คมะขามหยีกันที่ร้านจะส่งมาให้ผิดนั่นเองนะคะ นุชทักไปบอกร้านแล้วนะคะว่า ที่ได้มาเป็นมะขามนะไม่ใช่มะม่วงหยี แต่กดสั่งไปใหม่แล้ว ขอแบบว่าจัดส่งมาแบบไม่ผิดนะคะ ร้านก็โอเค ร้านบอกว่าให้คืนของได้แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวแพ็คขายได้อะไรอย่างงี้ก็คือโอเค แต่มะขามหยีจะราคาสูงกว่ามะม่วงหยีนะคะ ถ้าใครจะขายก็ทำใจหน่อยนะคะ มันก็จะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะ ถ้าใครจะขายอะไรอย่างเงี้ย โอเคปะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปแพ็คมะม่วงเอ้ยมะขามหยีกันนะคะ ดูดิพูดผิดแล้วพูดผิดโอเค